ลอยกระทงมันหนัก รับสมัครคนมาช่วยถือกระทงไหมล่ะ <laughs> ลัคนาราศีต่อไปนี้มีเกณฑ์ที่จะพบรัก คำว่าพบรักตรงนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ลอยกระทงปั๊บพบรักเลย อาจจะก่อนหน้านั้นมาช่วงหนึ่งและหลังช่วงนั้นช่วงหนึ่งมันอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้แหละ ที่จะมีรักหรือใครที่กำลังปิ๊งปังกันอยู่แล้วความรักก็โอ้โห ว้าวุ่นเลยทีนี้ ว้าวุ่นคือมันชุ่มฉ่ำแค่คำว่าชุ่มฉ่ำนี่ก็เห็นภาพแล้วเนาะนะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ลัคนาราศีด้วยกัน ลัคนาราศีที่หนึ่ง ตั้งใจฟังให้ดีนะครับลัคนาราศีที่หนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษอืม มีโอกาสนะครับจะมีรักอะไรเข้ามาแต่แอบวงเล็บไว้หน่อยนะแต่อย่าไปเปิดเผยมากนะเออ คนมันอิจฉาคนมันชอบเอาเรื่องของคุณไปพูด คนมันชอบมาปากไม่ดีมาพูดในเชิงให้เราเสียหายจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของเขาเลยแต่ว่าความรักของคุณคุณคีปเอาไว้ ใครรักคุณคุณชอบใคร รู้กันแค่นั้นพอ นะลัคนาราศีที่สองนั่นคือชาวลัคนาราศีมิถุน มิถุนก็ยังเป็น ลัคนาราศีต้นๆที่มีเกณฑ์พบรักมีเกณฑ์อะไรที่มัน สวีวีวีนะมีอะไรที่มันแบบโซเดมาคอมกันอย่างเงี้ยเอาไปแปลเองบ้างเหอะบางอย่างอะนะฮะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน สาม สามได้แก่ <coughs> อุ้ยตายแล้วไอเลยนะครับสามลัคนาราศีธนู ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักเรื่องรักๆเข้ามาลอยกระทง นะครับเออแน่นอนเลยดูยังไงก็แน่นอนที่สุด นั่นคือเงื่อนไขที่บอกไว้ว่าคุณจะมีเกณฑ์พบรัก ในช่วงลอยกระทงแต่ย้ำนะครับไม่ใช่หมายความว่าลอยกระทงเป๊ะๆเลยอาจจะก่อนหน้านั้นช่วงหนึ่งอาจจะหลังช่วงนั้นช่วงหนึ่งแล้วมันมาลงบรรจบกันพอดิบพอดี อาจจะจีบๆกันมาก่อนแล้วตกลงเป็นแฟนขอความรักกันก็ได้ใครจะไปรู้ สุดท้ายท้ายสุดนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับพฤษภนี้นานๆจะได้ฟังคำนี้จากซินแสหมิงสักทีนะเพราะที่ผ่านมาความรักเนี่ยโอ้โห ชนตึก อืมนะฮะพฤษภก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ความรักจะลงตัวนะใช้คำว่า เออ happy ลอยกระทง day ก็แล้วกัน และนี่คือคำพยากรณ์ที่ซินแสหมิงนะครับบอกให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านกับสี่ลัคนาราศีตรงนี้หนึ่งเมษสอง สองอะไร สอง มิถุน สาม ธนู สี่ พฤษภ นะครับ สี่ลัคนาราศีตรงนี้จะแฮปปี้ในเรื่องความรัก นะก็ขอให้อิทธิพลของดวงดาวทั้งหมดรอบวงโคจรทั้งหมดของดวงดาวตามแบบฉบับซินแสหมิงเอื้อให้ทั้งสี่ลัคนาดังกล่าวแฮปปี้สำเร็จสมหวังเอาเป็นว่าลอยกระทงไม่ว้าเหวแน่นอน อย่าลืมติดตามดูดวงD ในทุกๆช่องทางตรงนี้วันนี้ซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ